สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy Channel นะ วันนี้ก็มาสอนการออกแบบแบบโลโก้ช่องหรือโลโก้อะไรที่แบบว่าน้องๆคอมเมนต์มานะคะอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีคอนเซปต์ก่อนว่าเราชอบงานแนวไหนนะคะไลฟ์สไตล์อะไรแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือจะมาเป็นแนวทางให้คร่าวๆแล้วกันนะคะ ก็คือ basic ก็จะเป็นพื้นของทุ่งหญ้านะคะ เราก็เลือกสีเขียวได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าเขียวตรงนี้เนี่ยก็คือแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ แล้วก็มาเป็นท้องฟ้าเลยนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลย เราก็วาดพื้นหลังไปก่อนเนาะ แล้วก็ต้องมีแบบพระอาทิตย์ด้วยนะคะ เราอาจจะเลือกเป็นสีเหลืองสีส้มได้หมดเลย ทีนี้ก็ค่อยทยอยเก็บรายละเอียดนะ คะ
Get kick.
อาจจะเป็นเพิ่มแก้มเพิ่มจุดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พอพื้นหลังโอเคแล้วนะคะ เราก็มาวาดก้อนเมฆนะคะ ก็จะใช้ marker แบบแข็งต่างๆนะคะ ที่มีอยู่แล้วเนาะะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คือดีไซน์ไปได้เลยนะคะ มันไม่ตายตัวนะคะ ทุกคนก็คือแล้วแต่ความชอบของเราเลย ทีนี้พอเราได้พื้นหลังแล้วเราก็รวม layer ไปเลยนะ แล้วก็มาวาดน้องหมีของตกแต่งร้าน นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคอนเซปต์เราอาจจะวาดเป็นการ์ตูนคนก็ได้นะ หรือว่าจะวาดเป็นการ์ตูนของน้องหมีก็ได้นะคะ ในวิดีโอนี้ก็จะสอน วาดแนวแบบเป็นน้องหมีหรือว่าคน ก็คอมเมนต์ได้นะ ใครอยากให้สามสอนวาดคนหรือว่าสอนวาดน้องหมีก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อ่าถ้าสมมุติเป็นรูปคนเนาะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงแล้วกันนะคะ ก็จะเลือกสีเนื้อๆนะคะ เป็นโครงหน้าก่อนนะคะ ทุกคนก็จะวาดเป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็วาดหูนะคะ แล้วก็วาดแก้มนิดนึง เก็บโครงหน้านิดนึงนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาตรงทรงผมนะ ก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม layer หนึ่งไว้ด้านบนนะ เวลาเราลงแสงเงานะคะ มันจะได้เนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็วาดข้างใต้โคนด้วยนะคะทุกคน อ่า แบบนี้ก็จะได้โครงหน้ามาแล้วนะ พอเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาเก็บหน้าตาของ โครงแบบนี้นะ กด Alpha Lock นะคะ แล้วก็เลือกตรงพื้นฐานนะคะ เลือกตรง Airbrush นะ แล้วก็มาปัดปัดโครงหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกสีเข้มขึ้น
Get kick.
แบบนี้เลยมาเก็บตรงโครงหน้านิดนึงแบบนี้ แล้วก็มาใช้ marker แบบแข็งนะคะ ที่มีอยู่แล้วเนาะ มาใส่แบบใส่ดวงตาใส่แก้มนะคะ ใครชอบตาโตตาเล็กก็ใส่ไปได้เลยเนาะ ก็ซูมเข้าซูมออกดูหน้าได้นะ ทีนี้ก็มาใส่ส่วนของ ปากนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมแก้มด้วยนะทุกคน ก็จะใช้เป็น airbrush นะคะ แล้วก็มาใส่แก้ม นี่นะคะ ก็จะได้รูปคนมาแล้วแบบนี้ ส่วนเราอยากเก็บ detail ที่ผมนะคะ ให้กด Alpha Lock แล้วก็เลือกไปที่ผมนะคะ แล้วก็เลือกเข้มขึ้นแบบนี้ ก็มาปัดๆได้เลย มันจะดูแบบมีมิติขึ้นนะ โอเค พอละมุนแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาใส่เสื้อนะคะ เราก็ใช้แปรง เดี๋ยวแปรงต่างๆสามจะแจกในกลุ่มของตกแต่งที่สามจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะ ใครอยากได้บัตรที่สามใช้นะ อ่ะ ทีนี้ก็มาวาดตรงเสื้อนะคะ ทุกคน แล้วก็วาดแขนเสื้ออะไรอย่างนี้ได้ปกติเลย ตรงนี้ก็คือเพิ่ม layer ไว้ข้างล่างนะคะ เวลาเก็บ detail จะได้เก็บง่ายๆนะคะ ทุกคน ยิ่ง layer เยอะๆยิ่งดีนะคะ มันแก้ไขงานจะได้แก้ไขง่ายเนาะ ทีนี้เราก็มาวาดโครงแขนต่างๆนะคะ นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ดูสีเนื้อมาใส่เป็นแขน ถ้าไม่สมดุลนะคะ ให้เราเพิ่ม layer หนึ่งไว้ข้างล่าง มันจะได้มือเราจะได้อยู่ในเสื้อนะคะ ทุกคน แบบนี้เลย เราก็ซูมเข้าซูมออกดูได้ นะคะ
Get kick.
พอใจแล้วก็กดโอเค ตรงนี้ก็มาเก็บ detail เสื้อนิดนึง ชอบสีอะไรก็ดูสีมาใส่ได้นะ นี่นะคะก็จะแบบเป็น detail ลายเสื้อ นี่นะคะ บางคนชอบสีอะไรก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เราก็ได้รูปการ์ตูนแล้วเนาะ พอเราได้การ์ตูนโอเคแล้ว เราก็รวม layer การ์ตูนไปเลยนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะ เวลาแบบโลโก้ช่องใช่ไหม เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึง แล้วก็เพิ่มอักขระไว้ข้างบนนะคะ พิมพ์ไปได้เลย อ่ะ อย่างเช่นช่องสามชื่อ Doeasy นะคะ ช่องใครชื่ออะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย สามก็จะใส่ไว้ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ หรือจะใส่ข้างล่างคนก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเราเลยนะ มันทุกอย่างมันไม่ตายตัวนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของเจ้าของช่องเนาะ หรือความเป็นตัวตนนั่นเอง สามก็จะกด Alpha Lock นะคะ แล้วก็มาใส่ detail นิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่ม layer หนึ่งนะคะ ไว้ข้างล่าง แล้วก็ฟิลเตอร์รูปแบบนะคะ แล้วก็เส้นขอบด้านนอกนะคะ ตรงนี้เลย เรียบร้อยนะคะ ทุกคน เราก็จะได้แบบโลโก้ช่องของเราแล้วเนาะ ก็ save ได้เลยตรงนี้ เพิ่ม layer จากผ้าใบนะคะ กด save พี เอ็น จี ได้เลย นี่แบบนี้นะคะ เราก็จะได้โลโก้ช่องของเรามาใช้แล้ว หรือว่าไปทำโปสเตอร์ทำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนใครอยากให้สามสอนทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ ทุกคนก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ทุกคนก็เจอกันวิดีโอหน้านะ สวัสดีค่ะ